ก็ก็ผมผมถ่ายได้อย่างนั้นแล้วผมไม่โกหกผมจะโกหกไปไหม
สวัสดีค่ะลูกค้าเซต้าสกินแคร์ทุกคนนะคะ
ผมไม่ได้อะไรขึ้นมา
วันนี้วันศุกร์แล้วมีความสุขกับวันศุกร์นะคะ
ที่เดี๋ยวคนจะด่าผมอ่ะ ผมว่าผมถ่ายได้อย่างนั้นจริงๆ
อืมดูสิ
แล้วก็
ขนาด
หรือหรืออันนี้นี่ที่ถ่ายได้ที่เขาใหญ่
ทาครีมตลอดเห็นไหมคะผู้หญิงเราก็ยังต้องมีก็ยังเลี่ยงไม่ได้ สิวขึ้น
มันเริ่มมาใหญ่ใหญ่
มีเม็ดเดียวทั้งหน้า
ใหญ่
สาเหตุเพราะว่า
ไม่เขาลงมาอยู่เหนือยอดมะม่วงฮะ
วันนั้นของเดือนมามันก็เลยขึ้นแต่เมื่อก่อนจะขึ้นเยอะกว่านี้นะคะ
ใหญ่มาก
แต่วันนี้นี่เขาแต่
ไม่ก็ไอ้คาราชการมันมันเป็นหัวหน้าใหญ่
หลังๆมาเนี่ยตั้งแต่ใช้ เอ่อ ใช้ครีมมาเนี่ยเขาก็ก็มีมาบ้างปะปาย ใหญ่สุดก็เม็ดหนึ่งเนี่ยเนี่ยเม็ดนี้นะคะ แล้วก็ มันจะสังเกตว่าเดี๋ยวอีกสองวันมันก็จะไม่ค่อยอักเสบแล้วล่ะค่ะเพราะว่าจะทาครีมแล้วก็
ไม่ ไม่ได้มีนัดหมายเขาถ่ายแล้วเนี่ยนี่อย่างเนี้ย
จะทาตัวดีเอสซีเอ่อ
อย่างอักษร
ดีซีแอล
เนี่ยนะผมเอ๊ะดาวอังคารเนี่ย
ตัวตัว รักษาสิว แล้วก็ทาชุดสมสลายนะคะ
มีอักษรแล้วผมไปเอ๊ะ
แล้วก็เดี๋ยวจะกินกูต้าเข้าไปด้วยอ้อยากูต้านั้นนอกจากให้ขาวแล้วยังช่วย
แล้วก็เขาบอกให้ให้ผมทำสมาธิเนี่ย แล้วเขาจะเรียกว่าสมาธิ writing นะ แล้วก็จะให้มือผมเนี่ยเขียน
ลดสิวฝ้าด้วยนะคะขอบอกเพราะว่า
แล้วก็เขียนทั้งหมดเนี่ยอย่างชื่อ
เดง เป็นคนที่มีฝ้าเยอะมาก
นายแพทย์เทพนงเมืองแมนเนี่ย
ก็
ที่เป็นภาษาดาวอังคารมานี้
หายจางไม่เดี๋ยวว่าหายดีกว่า
ชื่อของภรรยาผม
จางลงเพราะชุดสมสาหร่ายนะคะ
คุณชยพรเมืองแมนมานี้
แล้วก็เอาตัวเซรั่มเนี่ยมาเสริม
แล้วของลูกสองคนอ่ะ
แล้วก็ทานกูต้ามาหลังสุดเลย
อิทธิชยะกับ
นะคะ ก็ยังไงใครอยากฝ้าหาย
อินพรเนี่ย ภาษาดาวอังคารก็มี
แบบพี่ดาวนะคะ ฝ้าจางลงไม่หายค่ะ บอกแล้วว่าไม่หายจางลง
ก็ได้ก็มี ก็มีทั้งภาษาคู่แล้วก็
ก็ใช้ชุดสมสลายใช้เรื่อยๆนะคะ นี่ใช้มาสามสิบปีแล้ว
ก็ได้ผมผมจะให้เขาเขานั่นมาให้เขาเขียน
นะคะ ทุกอย่างต้องใช้เวลานะคะ
ให้ก็ได้
เดือนหนึ่งบางทีไม่หายไม่เห็นผลก็มีนะคะ เพราะว่าครีมนี้มันไม่ใช่เทพหรือว่าไม่ใช่แบบมาจากดาวอังคารหรือว่าอะไรก็คือมันเป็นสมุนไพรดีๆนี่เอง แล้วก็เน้นในเรื่องรักษาการรักษาระยะเวลาที่ยาวนานไม่ใช่การเลี้ยงไข้หรือว่าเลี้ยงอะไรอย่างที่ใครเข้าใจหรือว่าอะไรอย่างนี้นะคะ อันนี้เป็นการค่อยๆเข้าไปรักษาเรื่อยๆเรื่อยๆเข้าไปทำให้เม็ดสีมันอ่อนลงเรื่อยๆเรื่อยๆนะคะ ฉะนั้นใครอยากหายถาวรอยากจางลงถาวร อยากแบบมีหน้าสวยใสฝ้าจางไม่แบบ อย่างเงี้ยมองอย่างเงี้ยก็ไม่เห็นเนี่ยก็ต้องใช้ชุดสมสลายนะคะ ใช้อย่างต่อเนื่องนะคะ บอกแล้วว่าเราเนี่ยใช้มา สองสาม ปีนะคะ หน้าเป็นแบบนี้ โอเคค่ะ เดี๋ยวขอไปอาบน้ำแต้มสิวก่อนนะคะ เดี๋ยวพาลูกไปเรียนแค่นี้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ